เพราะงวดที่แล้ว
ตัวเก่า
เพราะว่างวดที่แล้วแม่บอกไป27พร้อมเนาะ
เออ
มันออก72นะคะพี่น้อง
มันออก 72
เออ
แม่น
ก็เพิ่มมาอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็สิว่าไปซ้ำของเขาของพ่อเฒ่าลงบักพร้าวนั่น
อืม
09นะ
อืม
แล้วให้8 985กับ 09มันมาตรงกับเลขแม่ซะ 09มาฝันเมื่อคืนนี่09นั่น
อืม อืม บอก
เออแม่ว่าสิซื้อเขาสิปิดบ่นี่ไปซื้อใต้ดิน
มันมาตรงกันกับเฮาอีกบ่งวดนี่
จัก
แต่ว่าเฮาให้ก่อนบ่แม่นบ่เฮาออกก่อนเนาะ
เฮาออกก่อนแต่ว่าแม่คนซื้อเลขแม่มื้อนี้ถามหา80ไอ้8 86 7 89ก็ไล่แต้มเลย
แมวแมว
เข้าแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วเลขเขาแล้ววันนี้
แมวแมวแมว
แล้ว
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว
มันสิยืนอยู่เกณฑ์นี่ล่ะเพราะถ้าเขาเจ้าบ่ขึ้นปานนี้ดอก
ค่ะ
เอาตัวเก่าเฮาที่แม่ให้นี่ล่ะ แม่บ่เคลื่อนดอก
บ่เปลี่ยน
ให้แล้วให้เลยวะแม่
เออให้แล้วให้เลยแม่บ่เคลื่อน
ให้แล้วให้แล้วรอบเดียวจบ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
ให้แล้วให้เลย
มาตีแมวแมวกวนมัน
โอ้ <laughs>
ไม่เคลื่อนเอาเป็นหยัง
เออ
ครับ
ดอกเนาะน้องสิเป็นพิเศษจักหน่อยพี่น้อง
อ่ะ
เป็นเลขฟันมาแม่แล้วเป็นเลขอย่างก็ของแม่
เลขไอ้นั่น เลขโหน
เลขหัว
ค่ะ
เลขโหน ก็ถอดจากโหนมา
อืม
ญาติโหนน่ะสิมาฟ้องแม่พุ่นเด้อโหนแชลมนี่อยู่ไอ้อยู่สุราษฎร์
โอ้
อ่า
วันนี้คนมาแล้วนะแม่คนมามาถึงทางหรอก
เออ เออ
เพิ่นมาบ่ถึกแล้ว
ว่าเป็นหยังดอก
เออ
เอาเป็นว่าตำราเฮามันตำราพิเศษก็แล้วกัน
ตำราเบิ่งจากดวงดาวบ่แม่นตำราผีตำราหยัง
คัมภีร์เทวดา
เออก็มีแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นว่าถึงเวลาดวงดาวมันก็ถือว่าเป็นดาวไกลดาวหยังเฮามันสิมาอยู่ของเก่า
คัมภีร์เทวดา
ครับ
จ้าแม่
โลกมันหมุนแม่เพิ่นว่า
ครับ
แม่นๆ เอาเลขเก่าเฮานี่ล่ะลูก
จ้าแม่
อ่ะ
เอาตัวเก่าเด้อพี่น้องนะคะแม่
เอาตัวเก่าเฮาล่ะ
เลขโหนเนาะ
เพิ่นให้มาแล้ว
ตัวเก่า
ตัวเก่า73068เลขห้าโต
อย่างก็แม่ว่าแม่ก็นั่น
ก็อันอยู่ในนั่นแหละ
ตัวนี้นะแม่เอาก่อน
730
73068
730
68
แล้วก็ 68
68
อืม
730แล้วก็ 68
เออเฮาไปจับใส่กันเอาบาดนี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักจังใดก็เอาคือจังบอกว่าหัดไอ้ให้ไป27กับ72นี่เด้อได้ตับแตก
อืม
ให้กลับเอา
แล้วก็แต่คำฝันเจ้าของน่ะฝันได้01ฝันว่าเด็กน้อยเอานิ้วมือไอ้
ค่ะ
เอาแหวนมาซุบให้ก็เลยตีใส่01ง่ายๆดอก02
ค่ะ
นอก02
<laughs> ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะขึ้น
ก็จะว่าผีบอกคนคนบอกถึงไม่สิแม่นคำเนี่ย
นะคะ
อืม
แม่น
พูดน่ะมันก็กวนมันอีหลีเด้
เอาบ่เป็นหยังดอกแม่
อ่า
อย่าห้องลูกอย่าห้องเกรงใจ
อืม
บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังเพิ่นโลด
เพิ่นลูก
ครับสำหรับหลักฐานเก่า
แมวแมวแมวกวนเพิ่น
เออแล้วตังเอาเก้าเฮานี่ลูกล่ะอย่าเปลี่ยนแปลงเดี๋ยว
เนาะตัวนี้นะครับ เป็นงวดที่
ขออันเก่าหมดที่
ฮะ
ผ่านมา
แล้วบ่แม่
นี่บ่
เออ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะแม่
วงกลมไว้2772
ค่ะ
เออนี่ของเก่าอันนี้
นะครับ
อันนี้งวดที่แล้วบ่
ของเก่า
เออของงวดที่แล้วที่ให้ไปนึงหั่นล่ะ
หันมาให้เบิ่งนำแน่แม่
เอา
โอ้บ่เห็นไกลโพดบัดนี้
อันนี้เด้อ
ของ
เอา
พี่น้อง
เก่า
เออบาดนี้ <laughs> อันนี้ของเก่าพี่น้องอันนี้ของเก่าของ
โอ้วงกลม 2772ตัวนี้
อัน
เก่า
เออ
นี้คืองวดที่แล้ว
อันเดิม ไทยไกลโพด
แต่เก่าของใหม่เพิ่นเขียนละมั้ง
งวดที่แล้ว
อุ๊ย
ของใหม่
เดี๋ยวให้เพิ่น
นี่เด้ของใหม่
มาแล้วของใหม่นะครับ
นะ
เลขถอดรหัส
อ๋อติดถอดรหัส
แม่ดึงข้างบนออกเลย
แม่พินถอดรหัสเออเอาถ่าย
ดึงออกโอเค
เอาเก้าออกนี่เบิ่งของใหม่บัดนี้
ไกลๆนี่เอาอันเก่าออกเบิ่งของใหม่ดีกว่า
สุขุสุขคนเอา
นี่
ดูของใหม่
ดูงวดวันที่1
ยายพินถอดรหัส
กุมภาพันธ์
คัมภีร์เทวดา
2569
คัมภีร์เทวดา
แม่น
ได้บ่
เพราะว่าคัมภีร์นี่บ่แม่นไอ้เพิ่นอันนั้นมาง่ายๆเด้เพราะว่าแม่
ของผีของหยัง
อืม
เราสิเก็บไว้รักษาอย่างดีเนาะแม่เนาะ
เป็นไงแม่ช่วยไว้ทำมาหากินแม่ด้วยอันนี้แหละความซื่อสัตย์พร้อม
ตามที่เฮามาเบิ่ง ค่ะ
ห้วย
3 3 3 7 7 3 6 8 8 6
ไล่ห้องไล่เอารถทุกประตูก็ได้ผู้ใดก็
มีซ้ำนั่น
ทำนี่นะแม่เนาะ
เออ
บ่ได้ให้หลายเด้
ไม่ได้ให้หลายดิ
มีเลขอยู่สองชุด
สามตัวไม่บ่แม่
ฮะ
แม่มาได้ให้สามตัวเนี่ยบ่
สามตัวอย่าคือว่าแม่ให้อยู่เด้บางหันแม่สิให้ตัวใดก็ให้เพิ่มตัวใดจ้ะสามตัวมีบ่
ต้องเอาในตำราเขาเลย
อ๋อ
ตามตัวเขาก็ให้มี
อืม
ครับขอได้แม่
มีให้ FC บ่
แต่ใน FC
อ่ะให้แม่ไปเอาให้
อยู่ในตำราเลย
อ่ะ
เอา
มีตำราดิ
อันให้แม่ไปหน่อย
เดี๋ยวให้เราไปเอามาให้อยู่ในตำราเราวะ
ขอรอดูสามตัวนะคะ FC ใจเย็นๆพี่น้องพี่เทวดามาแล้วพี่น้อง
เตรียมเขียนแล้วเฮา
นี่ของงวดก่อนเดี๋ยวเขาทั้งล่างทั้งเทิงเลยนี่
อ่ะมาแล้วครับ
เอาแม่ประจำที่เลยแม่
เขาถึงลางถึง
งวดก่อนอ๋อกันนี่ได้02กับไอ้นั่นเด้ไอ้ 72ก็อยู่นี่แหละงวดก่อนนี่สามตัวเขาก็ให้แต่
เดี๋ยว ให้แม่
เจ็ด
เขาให้บ่ตรงดอก
ให้แม่มานั่งทั้งพี่แม่
7 7 2 ตรงๆเลยแม่
อ๋อนี่ก็นี่งวดนี้อันนี้
แม่ยับมานั่งหมองเก่า
แม่มานั่งหมองเก้าได้
มานั่ง
ได้อยู่ดอก
ปะครับ
หม่องเก่าครับแม่
เพิ่นบ่เห็น
นี่
กล้อง
ว่าซั่น
เอา
บ่ถึงกล้องไหลครับ
ที่นี่
อ่ะ
เอาเดี๋ยวเด้อ
อ่ะยับ
เอา
เอา
มองนั่นล่ะ ยับมาอีกจักหน่อย
นี่ละ สามตัวกะ
เอา
นี่เอาแต่เขาบ่ตรงดอกแต่ว่าสามตัวเขาถืออยู่
เอาหมุนมาหมุนเขากันหมุน
ถอยไปถอยไป
แต่ว่าให้เฮาซับเอาให้เฮาซับเอาเด้อ
ยับไปพุ่นเฮา
เอา
ลงไปพุ่น
อ่ะ
ไปแม่ขอเบิ่งก่อนนิ่ง
เออ
เอา
นี่แม่เด้อนี่บ่
เนี่ยเอา
นี่บ่แม่
เออ
อ่ะซูมเอาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
เอาเขียน
สูตรเต็มนะบ่แม่นั่นน่ะ
เต็มเลยแหละสูตรนี่
เดี๋ยวเขียน
โอ้
ให้ผู้เขียนไปเขียนละ
โอ้ให้เขียนพร้อมบ่สูตรเต็มเนี่ย
โอ้
แต่งวดก่อนกันนี่เดปีไก่700
730
อื
ออก
ม
อืม
00ของงวดนี่แหละปีไก่
ครับ
700
โอ้เราดึงมาจากไหนมาเลย 7306 68เนาะแม่
เออ
73068
เนาะ
เออ
โอ้มีตำราเนาะ
มันอยู่ในตำราแล้ววะ
ตำราเราดึงมาจากนั้น
มันอยู่ในตำรา
ตำราดวงดาวเพิ่นว่า
ดวงดาวนี่นี่บ่แม่นจากพี่จากสาง
คัมภีร์เทวดา
คัมภีร์เทวดา
สำหรับแนวทางสามตัวแม่เขาจะให้ทุกชุดครับแม่
อันนี้เอาเขียนไปหมดโลดนี่ให้เขาเจ้าไปสลับ
อืม
สี่ชุดเลยป่ะแม่
กันเอา เออ
เขียนไว้ก่อน
ให้เขาเจ้าไปสลับกันเอา
เดี๋ยวเพิ่นสิวงให้พิเศษดอก
เออ
ครับ อ่ะก่อนจะเบิ่งสามตัวนะครับ ให้แคปหน้าจอสองตัวก่อนเลือกครับเด้อเพราะว่าจะได้ใส่อีกกระดาษอีกแผ่นหนึ่งแม่เอาสองตัวให้ FC เบิ่งก่อนนะ
เพิ่นสิเขียนใหม่
ต้องโต
อืม
เพราะว่าจะได้เขียนแ
อืม
เอาทับใส่กันก่อนอ่ะ
ผ่นใหม่นะครับ
อ่ะแม่ถือตัวนี้โชว์ก่อน
ตัวไหนโซ่
อันนี้แหละครับ
อ่ะ
ครับ
บุญธรรมเขียนให้ FC
นี่
มาช่วยได้เมื่อกี้เนี่ย
แม่พินนะครับสองตัวเดี๋ยวรอสามตัวครับเดี๋ยวเขียนให้เบิ้งไม่อีกเทีนึงสามตัวเนาะ
มาโชว์แล้วโชว์อีกบ่
อันนี้เอาสองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อน ได้บ่ได้ก็อยู่นำดวงวาสนาของผู้เพิ่นซื้อนั่นละ
ครับ
เนาะแม่นความแม่เด้
FC ก็มีหน้าที่ไอ้แม่ก็มีหน้าที่ให้
ครับ
ครับ
แต่แม่ก็บ่เคยถืกดอกแม่บ่มีดวง
แต่ว่าให้เขานี่ถือคักโพด
ถืกนิ้วดึงอยู่บ้านเด็กอยู่น่ะก็ถืกเขาไปซอยงวดมื้อวานนี่1,000น้องดึงให้ผม ผมถืกสองใบ
โอ้ ก็เลยเอา
ครับ
เงินค่าขนมมาให้ ค่ะ
เขาไปพ่อแม่เขาไปพุ้นละ ไปหน้าธนาคารเด็กน้อยพวกเดินสายไฟเทศบาล
ค่ะ
เอาเลย
นี่สองตัวนะครับงวดวันที่ 1 กุมภา
นี่แม่ แล้วแต่ดวงเด้อ ผู้ใดก็ดีพวก FC ของเก็บตังค์
69 นะครับ
แต่ดวงอย่าโทษว่าแม่ให้บ่ถึกมัน
เอาบัดนี้
037
แม่ดึงไว้แล้วพร้อมตรงเป๊ะสองใบ
ว่าไหนก็แม่
นี่ยังก็
แม่ว่าจังไหนก็
เป๊ะแล้วแม่ดึง
แม่ดึงไว้
ดึงไว้แล้ว 037 สองใบ
ตรงเป๊ะเลยเหรอ
เออ แล้วแม่เห็นแม่ก็ดึงก่อนแล้ว
ครับ
<laughs>
นี่
แล้วสิออกบ่แม่บ่ฮู้
นี่
แม่
อะไรอะไร
ยังก็โตะ
อะไรดวงเพ
ไอ้ที่พ่อดวงไว้นั่นละ
037
ตรงเป๊ะเลยเราอะ
ตรงบ่
ตรงของแม่
โอ้ แม่ว่าตรงเป๊ะพี่น้อง
นี่ อ่ะ เขียนให้เบิดแล้วพี่น้อง
เอาหมดละเด้อ
มีตัววงกลมให้ด้วยนะครับ
มีดวงบ่มีดวงกับพิจารณาเอาอันนี้
ดวงไผดวงมันนะคะ FC
ดวงหลาย
ครับ
เออ
อันนี้ชุดรวมชุดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอา
แม่บอกว่าแม่ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว 037 ตรงเป๊ะเลย อ่ะ
ผู้ทุกคน
ไปมักไปชอบกับไปจัด
เออมักไผชอบไผก็เอาเด้อ
ค่ะ
บุญทานเฮ็ดไว้หลายๆ
จะได้มีโชค
อ๋อ จะได้มีโชคมีชัย
สามตัวสี่หาง สองตัวสองหางเด้อพี่น้อง ของยายพินถอดรหัส อ่ะ โอเคครับแม่
แม่ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ อ่ะ โอเค กล้องทางคุณบ่ทันได้นะครับ อ่ะ ทางเฮาได้แล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น